พี่น้อง <laughs> พี่น้อง มันม่วงพี่น้อง แม่ข่อยเก็บมาให้ 2 อาทิตย์แล้ว ข่อยย้านมันเสีย ข่อยสิพามานึ่งมันม่วงเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งแล้วข่อยก็สิเฮ็ดของหวานนี่ล่ะ บวด แต่ว่าที่จริงอ่ะมันน่าสิต้มได้เลย แต่ว่าข่อยสินึ่งก่อนพี่น้อง ความรู้สึกเจ้าของนะ บ่เคยเฮ็ดดอกของหวาน คิดว่าต้องนึ่งก่อน มันสิได้สุกไวเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งก่อน อันนี้ลองผิดลองถูกเด้อพี่น้องเด้อ มันม่วงนี่ นึ่งแล้วเฮาจั่งมาหั่นทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่ง บ่เคยเฮ็ดดอก ทุกอย่างเฮาต้องลองเบิด ทุกอย่างทุกแนว <laughs> แม้กระทั่งยูทูบก็งมหน้างมหลังมาจนว่าเนาะพี่น้องเนาะ ซั่วสิได้มาฮอด ซั่วสิเฮ็ดเป็น งมอยู่จนว่า อันนี้ก็คือกัน ของหวานบ่เคยเฮ็ด เฮาก็ต้องลองเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นึ่งมันม่วงก่อนพี่น้อง ก็สิพาเฮ็ดของหวานกินแซ่บๆ โอเค รอให้มันสุกพี่น้อง ข้อยสิพามาเฮ็ดบวดมัน บวดมันม่วง พี่น้อง บวดมันม่วงพี่น้องเอ้ย แม่ข่อยเอามา 2 อาทิตย์แล้ว ข่อยย้านมันเสีย ข่อยก็เลยเอามาบวดพี่น้อง มันม่วงเนาะ นึ่งแล้วก็เอามาใส่หม้อ ใส่กะทิ ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลทรายแดงนิดหน่อยพี่น้องเนาะ บ่มักหวานหลาย พอดีพอดีพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเป็นเบาหวานสิถามหา <laughs> พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยสิคนให้เบิ่งจักหน่อย นี่แหม ตาแซ่บบ่พี่น้อง บวดมันม่วงเนาะ เอาบัดนี้ เฮ็ดเมนูอื่นอีก มื้อนี้มีหลายเมนูพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน พี่น้อง ข้อยสิพาจี่ข้าวจี่เด้อพี่น้องเด้อ ทาไข่สามรอบแล้วนี่ ทาไข่สามรอบแล้วพี่น้อง นี่เห็นบ่ หอมๆ เด้เนาะ นี่แหม แล้วก็สิย่างกุ้งอีกพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะ ย่างข้าวจี่กันพี่น้อง พี่น้อง ย่างกุ้งพี่น้อง กุ้งโลละ 280 พี่น้อง โลหนึ่งได้ประมาณ 12 ตัวนี่ล่ะ นี่พี่น้อง เป็นตาแซ่บตาแซ่บ ย่างกุ้งตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะมื้อนี้เนาะ มีมันม่วงพี่น้อง บวดมันม่วง เอ็มไฟลุก บวดมันม่วง แล้วก็มีข้าวจี่พี่น้อง แล้วก็ย่างกุ้งน้ำจิ้มซีฟู้ด ส่ำนี้ล่ะ เมนูสามอย่างเนาะมื้อนี้เนาะ แซ่บๆ พี่น้อง วันหยุดหาอะไรอร่อยๆ กินพี่น้องเนาะ แซ่บๆ นำกันเด้อ เดี๋ยวรอกินนำกันพี่น้อง น้อง <laughs> ข้อยย้านข้อยบ่อิ่มแหม กุ้งเผามันมีแต่หัวเนาะพี่น้อง เนื้อมันน้อย ข้อยก็เลยขั่วกุ้งใส่อีกเคิ่งโลพี่น้อง นี่ กำลังอายทวนๆ อยู่นี่พี่น้อง นี่แหม ขั่วกุ้งใส่อีกจักเคิ่งโลก่อนพี่น้องเนาะ นี่แหม เอียงหน้าเอียงหลังกล้องข่อยก็ได้นะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่แหม อิ่มแท้ๆ บัดเนี่ยพี่น้องเนาะ เตรียมตัวกินกันเฮา พี่น้องเอ้ย เมนูมื้อนี้พี่น้อง กุ้งเผาเนาะ อันนี้เนาะ กุ้งเผาแล้วก็มีข้าวจี่พี่น้อง
หมดแล้ว
ข้าวจี่ มื้อนี้น้องข้าวฟ่างมากินข้าวนำ เห็นปะ น้องข้าวฟ่างหวัดดีท่านผู้ชมยัง หวัดดีท่านผู้ชมก่อน โอ้โห มีข้าวจี่แล้วก็มี อันนี้กุ้งขั่วพี่น้อง ข่อยย้านเขาบ่อิ่ม เขาเลยซื้อกุ้งขั่ว เขาเลยเอาขั่วอีกเคิ่งโลพี่น้อง แล้วก็มี
เขาใส่
ขนมหวานบวดมันม่วงเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ มันตีนหมีบ้านข่อยนี่ล่ะ นี่ผักแกล้มข่อยก็มีส่ำนี่ ไหนพ่อดูดิ อ้าวโห นี่พี่น้อง ผักกาด ผักชี ต้นหอม ส่ำนี่ล่ะเนาะ แล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องตำเอง มาเด้อ กินนำกันแซ่บๆ บัดทีนี้ แซ่บๆ นำกันเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วพี่น้องเนาะ มื้อนี้กินหลายคนแน่เด้อพี่น้อง น้องข้าวฟ่างดูกล้องเลยลูก หวัดดีท่านผู้ชมยัง หวัดดีหน่อย
กินกุ้งอยู่
กินกุ้งอยู่ไม่หวัดดีเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง จ่ายคนละครึ่งอีกแล้วข่อยยามพี่น้องเอ้ย นี่ ถาดหนึ่ง นี่กุ้ง โอ้โห น้องข้าวฟ่างกินใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ข่อยย้านบ่อิ่มพี่น้อง ข่อยย้านบ่อิ่ม ข่อยขั่วมาอีกถาดหนึ่งพี่น้อง โอ้โห อันนี้น้องข้าวฟ่างชอบใช่ไหม ก็มีข้าวจี่พร้อมพี่น้อง ข้าวจี่แซ่บๆ นำกัน ทาไข่หลายๆ ข้าวจี่แซ่บๆ แล้วตบท้ายด้วยมันม่วงอีกพี่น้อง ขนมหวานบวดมันม่วง มันตีนหมีเด้อพี่น้อง บ้านข่อยเอิ้นมันตีนหมี ลางบ้านก็สิเอิ้นมันตีนช้างพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆ พี่น้องบัดนี้ บ่เว้าหลายยายห่างแล้ว หิว เอาอะไรอ่ะ ฮะ เอาออกใช่ไหม รอกับป้าเหมียว หนูดูท่านผู้ชมก่อน คั่นเวลาดูท่านผู้ชมก่อนลูก ไม่หันมามอง
เอาอันนี้
ไม่หันมามองท่านผู้ชม พ่อแกะให้นะ เดี๋ยวพ่อแกะให้ เออ ให้แกะ
แกะให้ลูก
เดี๋ยวพ่อแกะให้หนูนะ โอเคไหมพี่น้อง น้องข้าวฟ่างสิกินกุ้งไงพี่น้อง นี่ โอ้ เห็นปะ
หนูไม่อยู่ เพราะหนูไม่อยู่
หนูไม่เห็นหนูแล้วล่ะ ท่านผู้ชมไม่ได้กดไลค์กดแชร์เลยอ่ะ
เอง
เห็นยัง ท่านผู้ชมไม่ได้กดไลค์กดแชร์ให้หนูเลย
หนู ว่าหนูหาย
พี่น้องเขาจะสิกินอ้างหนาพี่น้องจะ โตสองโตนะพี่น้องนะน้องข้าวฟ่าง ทำดีๆลูกทำดีๆกินก่อนเร็ว เดี๋ยวน้ำจิ้มกระเด็น
อันนี้ตัวตาสับไข่ว่า
อันนี้พ่อจะกิน
อันนี้ตัวตาสับไข่
โทรศัพท์พ่อเอามาเดี๋ยวตกแตก พี่น้องเอ้ยมาเด้อ
แล้วทำไมเอาวางไว้ตรงหนูล่ะ
โอ้พ่อฝากวางแป๊บเดียวเอง พี่น้องเอ้ยมันโตใหญ่พูละสองสามโต
อืม
หวานปะ
อร่อย
ถ้าย่างแห้งกว่านี้มันจะบ่หวาน
พี่น้องเอ้ยยังแสบเลย
อืม
กินน้ำกันกินน้ำกัน
อื ม
คนละครึ่งคือเก่าพี่น้องอันนี้กับคนละครึ่งอันนี้กับคนละครึ่ง อันนี้แม่ข่อยเอามาให้ มันม่วงอ่ะ <laughs> เอากี้กัน ซื้อไข่อันมา20 บาทพี่น้อง
นี่ ป้าเหมียว นี่
หัวมันข่อยก็กินนะพี่น้องข่อยเสียดายมัน กินหมดทุกอย่างเลย ไหนขอจิ้มหน่อยสิ อร่อยไหมลูกอย่าทิ้งนะลูกอย่า
อร่อย
กินบ่ค้างกุ้ง
ทิ้งนะ กิน
กิน
เอาวางเลยพี่น้องมาเด้อ
จริงบ่
อ่ะเอาชิ้นให้หนูหน่อย
อืมนี่แหละแซ่บ
เอาชิ้นให้หน่อย เอาชิ้น
บะหมี่เข่ามาเนี่ย
อยากกินกุ้งใหญ่กุ้งใหญ่
ที่จริง
ดูก่อน ใคร หาเทง
กินก่อนลูก
อันนี้ก็
อันนี้หัวมาให้พ่อ
ถ้าย่างอันนั้นมันจะบ่แซ่บเนาะ
หนูกินอีกไหม กินอีกตัวหนึ่งนะ เบิ่ง จิตใจไรอย่าดันอย่าดันลูกอย่าดัน
อยากกิน
ดันโต๊ะพี่น้อง <laughs> อย่าดันเดี๋ยวพ่อแกะให้
อยากกินน้ำ
มันต้องซื้อ2 โล
อยากกินน้ำ
อยากกินน้ำพนาพี่น้องเอ้ย
เอ้าทำไมหนูไม่กินน้ำเย็นล่ะ
ไม่เอา
พี่น้อง
ไม่ขอ
กินคนละตัวสองตัว พี่น้องเอ้ยมันตัวใหญ่ละโล300เนี่ยพี่น้อง แซ่บๆเอา
หนูไม่จิ้มหรอกนะหนูเผ็ด
หนูไม่จิ้มหนูเผ็ด
เมื่อกี้พ่อยาว
บ่เค็มหรอกพอดี
พี่น้องขอสิกินสู้พี่น้องอีกจากตัวเด้อ นี่เห็นบ่
อ่ะพ่อ หนึ่งสองสามกินโอ้
หัวเต็มจานข่อยเลยบัดเนี่ย ไปกินพี่น้องสู้พี่น้องอีกตัวนึงเอา แซ่บๆ มุ้ยหวานยังคักเลยพี่น้องเอ้ย ยังหวานเลยมาเด้อมาเด้อ
หวานมากๆเลย มีไข่ด้วย มีไข่ด้วยใช่ไหม
พี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ กินด้วยกัน เห็นบ่
อืม อ่ะ
หนูกินให้หมดลูก
บอกก่อน
บอกจ้ะ เอามาให้พ่อ เอามาให้พ่อ
อ่ะพ่อหนาวอ่ะ
พ่อรู้แล้ว
โอ้ยมันจิ้มหนู
พี่น้องมาซิมข้าวจี่นำกัน แซ่บข้าวจี่ข้าวจี่โอ้ข้าวจี่แซ่บๆ
อันนี้ของหนูซาลาโดใส่กุ้งไง
มันแกะเป็นเหรอลูก แกะเองไม่หรอก
แกะตัวมันกูสอนมันแล้ว
หนูแกะเองนะ แกะเองจะได้กินเป็นอ่ะ
สอนกันแล้ว แกะตรงขามันก่อน
ข้าวจี่ก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
ตรงขาตรงขา ดึงออก
เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ มาที่บาดมือมา
ว่าไง
น้องแซ่บไหมข้าวจี่
เอาเปลือกทิ้งไว้นี่
มีไข่ค่ะ
พี่น้องเอ้ย กินกุ้งซุยกับโตก่อน
เอาให้มันนะ
เดี๋ยวพ่อเอาช้อนตักให้ เดี๋ยวพ่อตักให้ลูก เดี๋ยวพ่อตักให้ โอ้ย เอามานี่
ไม่ได้ที
พี่น้องสิกินมันม่วงแล้ว ลูกสาวก็ได้
พอ ไม่กินบ่หมด
อ่ะ เอาช้อน เอาช้อน โอเค นี่แหละพี่น้องกินกุ้งอีกจะโตเนาะพี่น้องเนาะ กุ้งน้อย กุ้งใหญ่เบิดแล้ว กุ้งใหญ่พากันยัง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 เบิดแล้วในหันเราจะกุ้งน้อย
นั่งกับพ่อ พ่อเอ็มนั่งกับป้าเหมียว
เด้อพี่น้องเออแม่น้องข้าวฟ่างอยู่ตรงไหนไม่เห็นเลย ไม่หวัดดีท่านผู้ชมเลยอ่ะ ไม่เห็น เดี๋ยวพ่อขยับกล้องกันหวัดดีค่ะท่านผู้ชมพูดหน่อย
อะไรคะเต็มที่
อ๋อไม่ใช่ละอร่อยไหมกินอะไรน่ะ มันม่วงเหรอ อร่อยไหมกินเยอะๆ พี่น้องเอ้ยกุ้งน้อยเด้อบัดเนี่ยเด้อ ต้องได้หั่นกุ้งใหญ่บัดนี้กุ้งน้อย
ทำไมอะพ่อ
พี่น้อง
หนึ่ง ตัววันนี้ไปด้วย
แซ่บ
เนี่ย
อร่อยไหมอ่ะ
เอา
น้องเอ้ยกินนำกันแซ่บๆ มื้อนี้บ่กินข้าวกินกุ้งเล่นพี่น้อง เงินบ่ทันได้ออกบ่มีเงินดอก ความอยากหามาได้คือเก่า
อืมอืม
ระวังตกนะลูก
ใช่อยากเอาผักใช่อยากเอาผัก
หนูกินเหรอ
ไม่ใช่
ซีฟู้ดเบิดบ่บ่เบิดดอกนะ
หนูไม่ใช่หนูไม่กิน
บ่แม่นน้ำจิ้มรสมันนี่รสจัดอีหลี
พี่น้องข่อยสิกินมันม่วงสู้พี่น้องจะคำเด้อพี่น้องข่อยเฮ็ดบ่เป็นดอก นี่ ข่อยกินสู้จะคำข่อยก็สิขอตัวลาแล้วพี่น้อง เละดีดี ข่อยเฮ็ดบ่เป็น
อะไรอ่ะ
พี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆนำกัน แซ่บกะทิหอมๆ
กินอันนี้ก็ดีนะเนี่ย
ดีไหม หนูไม่มองท่านผู้ชมเลยอะ
ไม่มองหรอก
จบจบกินมันงานอยู่
พี่น้อง ที่เหลือข่อยก็สิกินต่ออีกพี่น้องเอ้ย
เอาไหม
เอาวางเลย เอาวางเลย
วางเลย มักกุ้งบ่เบิ่งกล้องเลยพี่น้อง มักกุ้งหลาย
นะ มามามา
เกี่ยงบิลินเลย อุ้ย เอากระดาษทิชชู่มาเช็ดหน่อย ป้างป้างดูท่านผู้ชมหน่อย พี่น้องมื้อนี้ข่อยก็สิเอาไว้ซ้ำนี่แหละเนาะจังไรก็ฝากอะไรนะลูกฝากอะไรนะ
ฝากกดติดตาม
ให้ทายไม่มองไม่มองท่านผู้ชมฝากอะไรลูกฝากอะไรลองพูดดิ
ฝากกดติดตามให้น้องข้าวฟ่างด้วยนะคะ
ไม่หันหากล้องเลยอ่ะ
พ่อกดติดตามให้หนูหน่อยสิ
น่ะไฟพ่อดับเลยเห็นไหมพี่น้องแป๊บนึงเด้อ
ได้อยู่
ไฟข่อยดับเลยพี่น้อง พี่น้องฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินนะเด้อพี่น้องเด้อ
นี่หรอ
มื้อนี้เมนูเต็มโต๊ะเลยพี่น้องแซ่บๆนำกันเนาะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะขอตัวแล้ว บ๊ายบายน้องข้าวฟ่างบ๊ายบายจุ๊บยังจุ๊บยัง